สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาเฮบาย joe channel ครับพอพอกันอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> คนสิบ่เบื่อกันเนาะเอา หลายๆคนที่เข้ามารับชมครับต้องขอขอบคุณมากมายนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของ joe channel นะสำหรับมื้อนี้ครับเรามีนี่เลยว้าว ทุกคนที่เข้ามารับชมหูจักบนครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นไข่มุกครับผมอ่าจริงๆมันก็เหมือนไข่มุกแหละครับแต่ว่ามันเป็นเฉาก๊วยไข่มุกครับผมลูกโคตรใหญ่ เพราะว่าไอ้โจไปเดินแบบไปเดินในห้างมาเห็นมาเลยก็เลยน่าสนใจว่าแบบมันเป็นดึบๆๆๆดีอะเห็นเนาะแล้วลูกมันใหญ่พร้อม ซึ่งมื้อนี้เขาสิมาลองรีวิวเบิ่งหน้ากล้องเขาเขียนบอกว่าให้ไปกินกับนมสดแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนิดนึงครับผมเขาบอกว่ามันจะอร่อยมากแต่ว่าส่วนตัวโจแล้วเราต้องมากินในสไตล์ของเจ้าของครับแน่วันนี้เรามีวิปครีมครับผม <laughs> ซื้อวิปครีมไว้ลองกินกับเฉาก๊วยยักษ์เขาเรียกว่าเฉาก๊วยไข่มุกครับผมนี่ วิปครีมอันนี้คือบ่เคยกินวิปครีมออกคลิปเลยนะครับอันนี้เป็นการ กินวิปครีมครั้งแรกเลยมาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไรวิปครีมขออนุญาตกดออกมาเบิ่งก่อนเพราะว่าบ่เคยเลยจริงๆ ต้องลองดูครับผมนะกดออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวมันกดจังไดวะ เอ้ยเออออกมาแล้ว <laughs> มีสะดุ้ง นี่วิปครีมมันจะออกมาแบบนี้เลยทุกคนนี่ ว้าว เดี๋ยวลองชิมเบิ่งจะเป็นยังไงวิปครีมอย่างเดียวไม่เคยกินอีหลีดีวะ มันจะเหมือนไอติมหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะโอ้ดูดิ ลองชิมเบิ่งเนาะ อืม หอมอ่ะเหมือนนมนะ โอ้อร่อยครับ อืม โอ้ อืม เฉพาะวิปครีมนี่ก็แซ่บแล้วโอเคเดี๋ยวเราลองมาชิมครับนี่ สิ่งที่เขา เตรียมมาครับมันก็คือเฉาก๊วยครับผมนี่ ลูกใหญ่ๆเลยเติมวิปครีมไปเลย เย็ด เคยดูซิทุกคนเบิ่งดีล่ะเดี๋ยวลองชิมเบิ่งเนาะเต็มปากเต็มคำดีเลย หืม อืม ตัวเฉาก๊วยไข่มุกเนี่ยมันจะออกแบบหอมๆอ่ะ หลายคนที่เคยกินเฉาก๊วยแบบมันสีค่อนข้าง เละๆนิดนึงมาแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นดึงๆเด้งๆเลยอ่ะ ดูดิ บีบคือบีบแทบบ่แตกอ่ะ เด้งๆดึงๆ อืม โอเคโอเคจัดไป เดี๋ยวของดีแล้วห้องมึงนี่ <laughs> อุ้ย นี่ จวดลงไป โดน ทำเป็นภูเขาไปเลย เออโอ้ย แต่มันมีครีมแซ่บอีหลีบอกเลยเขากับเฉาก๊วยมากเลยครับไม่ต้องเอาไปใส่กับนมสดเลยแบบนี้ จัดไป อือหือ เลือดดีป่ะ เป็น แบบ แปลกไหมสำหรับช่อง joe channel นะ โอ้ แผ่นใหญ่ๆครับเอาทีละสามเม็ดไปเลย มาด้วยกัน <laughs> มีแล้วแจมมาแจมกันเด้อ อืม ถ้าเรา ทำกันนี่เบาหวานครับ เขาจะกินนะเบาหวานออกมันๆแล้วก็เด้งๆแค่นั้นเอง ความหวานจากวิปครีมเขานี่แหละ ไปเน้นๆไปอือหือ ถุงใหญ่ดีว่ะ เบื้องคำใหญ่นี่ก็ใส่เลยเพราะมัน ถือปากเขามันก็แบบแฟบลงเลยนะ <laughs> เข้าใจคำว่าแฟบลงบ่นี่ ดู อืม เหมือนพามากินของหวานเนาะ เดี๋ยวเหมือนปากจะเลอะ เอ้ย มาเบิ่งลูกนี่เหมือนบักหว่าเลยป่ะ ดูดิ นี่ หูจักบักหว่าป่ะ ไม่เห็นไอ้แบบเห็นจุดตรงเนี้ย นึกเป็นแบบแบบคล้ายๆบักหว่าบ้านตัวเอิญบักหว่าลูกว่าน่ะ พระมันจะมีลูกหว่าลูกใหญ่ๆแบบนี้แหละ ในหมู่บ้าน แต่ว่าช่วงนี้บ่มีหรอกมันมันหนามัน อ่ะบีบใส่เขาจด หอมหวานอ่ะ อืม อืม ยิ่งกินยิ่งเพลินกรุบกรุบดุบดุบ เคยกินได้เฉาก๊วยมันกินเนาะอันนี้เป็นมุก แซ่บดีครับ อืม เด็ดนะ สูงใหญ่ นี่กว่าตึก ตึกสิบชั้น จ่ายไปครับโอ อือหือ อร่อยมาก จะกินเมื่อนี่ก็กินเมื่อใดเดียวแบบ แต่ว่ามันจะใช้เวลาโดน ก็ นำเสมอเพื่อความแซ่บความเผ็ดเพื่ออะไรความ ที่ห้าปลาจิโกะนิดหน่อยเนาะ ไป ตัว อันนี้ใหญ่มาก มากอ่ะ ครั้งแรกเลยเดี๋ยวมาเล่นให้เบิ่ง อืม แปลกดีครับ อืม อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เต็มเต็มปากเต็มคำเต็มเหนียงไปหมดแล้ว กินหลายๆก็เลี่ยนนะครับ อย่าหาทำเรื่องบางคนแบบว่า เอ่ออาจจะแบบยานเบาหวานทั้งทีเดี๋ยวกินกินได้หลายแบบนี้เลี่ยนนะครับผมโอเค ไปสำหรับคลิปนี้ขออยากจบซ้ำนี้ครับผมมาแซ่บมาม้วนกันกัน ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับทุกการรับชมนะครับผมเข้ามาตีติงคอมเมนต์แนะนำแล้วก็สามารถติชื่นชมไอโจบางเนี่ยก็ได้เลยครับเด้อ จะได้ก็ฝากไว้ครับคลิปนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามารับชมครับน่ารักทุกคนเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ